ไฮทุกคนเมนิกะมโฟประสงบูนเดลิลาคือเกาเนาะหลังจากไยนาไปตาไปจะโดน แฮปปี้นิวเยียด้อทุกคนแฮปปี้นิวเยียด้อวันนี้เขาสิไปไซนี่เสรเขาไปเบิ่งในตลาดเลยเขาไปหาเบิ่งของกินกับรู้เขาว่าสิกินกันเนาะรถก็ไล่เพราะว่า <S an> หากะผักกันตื่นแต่นอนื่อคืนนี้นอนอสองโมงเบิงเ่งรถจังหามถัง เสียวเล,ลยรถหลายหลายว่างละหามทางรถรถหลายหลายเมื่อนี้ฮาก็มีโอกาสได้มาอัดคลิปเนาะไปความทางไปวิทย์อันนี้ไปเออเออความใดนะวิทย์ชม ไป,ไปเจี๋ยวควมทางมาแล้วตลาดพิชัยแมนบอสเออซื้อตลาดตลาดก็เท่าเขาถึงนันมาแล้วเคยไปแล้วตัวมันก็ลงมา,าตลาดตื่นจ้าตลาดตืกลางคืนตลาดกลางคืนทุกคนจะหลงตกแม่เพียงคืน แต่วปต่อฮะไปสุดไปไปกันเลยบ่มีอะไรฮะประยุดงานประยุดงานแหละว่างงานเลยแหละตัวตัวละลอยกินข้าวกัำยองป่ะอ้าวปิดอีกนี่อ้าวชิบหาย เออคือเขอกา,า<อ>กินอยู่นี่แมนบอกเมื่อวานเออกินอยู่นี่ได้เหรอครัส่งางส่งเอาเดือดหันหันเฟือย

เใช่ว่ะไข่เออลึกเนาะเอาไข่อะเอาไข่แอะอะไรคะเอาไข่ราคห25บาทอ่า5อย่างเดียวเอาไข่ดูดูเห็น ข่ามีหรือปล่วะบดมีแล้วรเอานีเ้อเอาเข้เนี้อี่บาทกบบทระบอกโพอเลยเอาไปสี่สิบไ,ไปไปไปไะ อเป็นว <c oughs> <c oughs> <c oughs> ัดใหญ่เดี๋ยวนาะทำาบสถ์ท่นกเคยเข้ามาฮิวนำกระฮิวทวายาอยู่ไหนเค้นบปะบูชา60สิบบาท

ต้องต้องจ่ายตรงนี้เลยไหมคะไปหยอดตู้นหกสิบบาทนพอไม่วะสองคนหกสิบบาทก็้อยยี่เนาะเออ สองสี่จะเชียสองเงินป่ะสองสี่หกสองสี่หกหโอเคได้แล้วครบแล้วจะไหว้เนาะค่ะได้แล้วหกสิบบาทยุดในนี้เนาะหยอดตู้ ข่านี่บอใช่ต้องถอดลองไหวย,ยังไงเออตรง,งนงตรงแงถอดถอดิเธอแงอีบอบเป็ดดิไอเบิง้งอะไรนะสองสี่หก ตอวนี้ไไม,นะไม่ไม่เกี่ยวหยอดที่เขาจะยอดดูเขาดูตามเขาว่าเขาทำยังไงเออทำไงอ๋อน้ำแดงอยู่นี่ละเอาวางน้ำแดงอ๋อ ทำบุญใหม่แล้ว ปวดถวยด้นั่นเนี่ยจีเขียนเลยบ้าเขียนใช่ไหมใตถูกทำบุญค่ะ ใช่ไม่เคยแค่ว่าหนูก็เหมือนกันค่ะอันนี้ป้่าไปจุดที่บ้านดีกว่าจุดนี้มันก็ต้องรอเลขนะเนี่ยมันมีเลขใช่ใช่ค่ะเรียกควมือกันนูว่าจุดที่ไหนก็ได้ใช่ไหมคะป้าเขาบอกตรงเนี้ยมันจะมีเลขเลขอะไรวิใช่เลขอะไร ไม่รู้เขาบอกให้ขูดมั้งต้องขูดอันนี้จุดที่ไหนก็ได้เนะหนู่จุดบ้านเราทุกวันนี่ควรจะไม่เห็นต้องขูดตรงไหนเลคนไม่เคยเข้าผมก็ยังยังไม่เคยเข้าใช่ค่ะนหน่อยถ้ามาเดี๋ยวถ่ายให้วัดโบงขค่ะไป อันนี้ไปจุดที่บ้านก็ได้ไจะืนได้อนนีู้่นเลยอเราถือเท้าก่อนไปคนไปครับบนี้ไปย่างไปบึงมือวะไปย่างไปบึงเฮีสุดเออย่างไปหลิน เอ้ยประยุทธ์เลยเนาะใครเลยคนจักกันหานเคิร์ไก่กันของเขาแก่ที่กว<อ>่าเนี่ยมาทำบุญทุกคนเอ้ยตังคนตั้งว์าผมเงี <c oughs> ้ที่สีดีเซนคือทันศพเออฝังว่าเออเป็นแขกซันเป็นซีเนออะไรชูให้กระวบาผมเป็ด สุกคนชัวร์เก่งเอยมีใครอยากดูแล้วเอพีนรก่งน่านองนี่ไดมาหลอพี่ดาวเขมาหลอันนให้เดนะครับสว่าสีครับไปเลยไปเลยรอชมเลยขอบคุณยยมดาด้กิน้องๆมาช่วยกันดใมาช่วยกัช้าด้ย จะกลับแล้ววัดบอ่อกลับแล้วทุกคน,นพูดอัฐเถิดทผู้สมมึงนะไหมจ๊ะเทพเจ้าแห่งทรัพทายสุเวปะจะเห็นโดยเวดสวรรณประจำวันวันเกิดนะเฮ้ยไม่ได้อ่าน บัวได้อ่านกลับได้ทุกคนได้บนนี้อ่าขอลาขอกลับก่อนบัเนี้นี่<อ>ทายนาวัดบอนเฮ่<อ> <Hey. S 1> ยูน่กระแตโดแล้ะฮะก็มา้ากระเขามาเบิง้งโอ้ก่ยเขาซองเธอและ<อ>เน่ยกรามาน้ำปลาเออ สองเท่านีเราทุกคนเี่ยก็เข่าเทียวเลยโคแหงกินตัวเตี๋ยวแล้วกับบไกินน้ำสามาก่อนเออสีเจับเไปซีเจไปซีเจไปซื้อน้ำแข็งกินโคกกันนะทุกคนโคกเลยเมื่อคืนเฮ้ยเมื่อยโบจะไปดินชอีินกระเบอะอียังมื่อยลยเมเงินกระเบิด ม่นุเงินบดหาใหม่หาใหม่ไม่เงินบดสี่ร้อยมดบาทเดียวเลยเงินใส่ข้าเดียวเลยสี่ร้อยเซนยังเอาใ่ต่ำไปซีเจกันต่อค่ะบ่พ่อใช่ได้ไอเขาไปตากแอร์นี่เขาตักแอร์ลินก็ เพิ่มเย็นๆหน่อยหอมมามนะละหอมได้อ๋อเขาชงกาแฟนี่เย็นเขามาตั้งแอร์ลินนทุกคนเขาชงกาแฟนะฮะเลยวสุด้กินน้ำก่อนเลย <c oughs> น้ำแข็งอยู่คุณ โคกเลอลายบนรูสื่อเพิ่มอีกเพิ่มอีกไรเพิ่มอีกเอานะไหมเอาตุกน้อยหรือตุกไ่ได้เอาตุกสับสี่บาทใช้ชสี่บาทนั่นนะอ๋อราคาพิเศษได้อยู่หันนไปอยู่หันกะมีบออได้นี่<อ><อ>ไปเออเอเอ,เอ,เอไป ขน <S an> อันันเขาเลือกแ <S S S 1> เราเนี่นมันู็เอาตัวแรกเลยเนำ้นำใน้ำแบบไหนนี่โค้กหรือเบบซีเบบซีสี่สิบเก้าโคกยี่สิบหกหนึ่งเอาโค้กแต่มันถือประหยดัดบรเทเบบซี่น้ำตาลลายบอกถือบอกว่าคอยเวาแม่นว่าอะไรจะแววลายไ,ไปสุดเอาโค้กนั่น น่าโคกสีดำเป็นตะแซสบแท้ใช่ได้สามสิบส่งบาทนี่ฟ้าดำนี่นี่ต่างอัอนี้ต่างกันบ่อันนี้ก็ดำได้ฟ้าดำตุนยี่สิบหกบาทกินส่งคนกับซัมจิกินเอาตัวนี้แล้วปะเอาน้ำแข็งไปน้ำแข็งอใส่อยู่พี่น้ำแข็งอยู่ใส่ เอาถุงเดียวก็พอเบรแกมวยยอมพื้นโซ่ได้ไหมได้มีเอาแต่เท่านี้บอเออแค่นแดดเนาะก่อนเนาะงานก็มาแต่หล่อไปกินไปกินโคกเนื้อ บ่มียังไลน์มือวันยุดเบอร์ทันผู้สมนล้วไหมจบคลิปนี่เบอร์ทันผู้สมนล้วไหมจบคลิปคลิปนี้ก็บ่มียังไลน์เราก็บ่ได้เว้ายังไลน์เว้าบ่ลาว้าบ่เก่งเออก็อีกอย่างข้อกันนี่แงบนี่คือเสียงกันยังเปลี่ยนอยู่เดนอลีเสียงปัดจนกระพริบกระพริบทุกคนเนะสียงว่ายังเปลี่ยนเดีย๋ยู่ โอ้ยผ่อนปีใหม่ให้ผู้ชมนะแม่เจ้าผู้โอ้ยผ่อนเต็มนะเ้าวด้วโอ้ยผ่อนปีใหม่ให้ทุกคนอยู่ดีมีแห้งนะรำรวยรำรวยเด้อท่านผู้ชมเาทุกคนเดนอบ๊ายบายอ,อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้สมบูรณ์ในเรื่องอไรนะเด็ดโค่นนานๆแล้มณ์ที <c oughs> เห็ดแบบเล่นๆ <c oughs> บ่มีอย่างเห็ดแบบไหน เพราะว่าบ่มีเวลาอัดคลิปแล้วนะทุกคนอ <Yeah. S 1> ย่าลืมด้